ต่อกับคดียักยอกเงินสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ทางสถาบันก็เตรียมปิดบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์รวมกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทในสัปดาห์หน้าครับ โดยผู้บริหารสจลเปิดเผยว่าขณะนี้กำลังเตรียมสรุปข้อมูลและเอกสาร เพื่อดำเนินการปิดบัญชีของสถาบันที่เปิดไว้กับธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาที่ตั้งอยู่ในบริเวณสถาบันครับ ซึ่งคาดว่าจะดำเนินการได้ในสัปดาห์หน้า เนื่องจากว่าทางสจลไม่สบายใจ และสงสัยในความร่วมมือของธนาคารที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับคดียักยอกเงินของสจลโดยบัญชีที่จะปิดเป็นบัญชีเงินฝากประจำสามบัญชีรวมเป็นเงินกว่า ห้าสิบ ล้านบาท และเป็นบัญชีเงินฝากที่มีเงินหมุนเวียน หกสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาท ซึ่งสจลได้เปิดบัญชีธนาคารของรัฐแห่งหนึ่งไว้รองรับแล้ว และในช่วงบ่ายวันนี้ครับ สจลจะออกหนังสือเวียน สอบถามบุคลากรของสถาบันว่าจะสมัครใจย้ายบัญชีรับเงินเดือนจากธนาคารไทยพาณิชย์ไปเป็นธนาคารอื่นหรือไม่ ส่วนบรรยากาศที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แต่ว่าผู้จัดการและก็พนักงานธนาคารปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลหรือความคิดเห็นใดๆ แต่ยืนยันว่ายังคงดูแลให้บริการลูกค้าเป็นอย่างดีครับ